ใหม่เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า ZT Plus ด้วยขุมกำลัง 10-15.5 แรงม้า แรง คุ้มค่า ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะงานเกษตร ไถเตรียมดิน ปั้นดินละเอียด สูบน้ำเต็มกำลัง รถพ่นยา รถฉีดฮอร์โมนพ่นปุ๋ย เครื่องบดสับหญ้า งานขนส่งเดินทาง รถเทรลเลอร์ รถอเนกประสงค์ใช้งานในสวน รถอีแตน รถซิ่งเสือภูเขา รถทรจี งานก่อสร้าง ต้นกำลังตอกเสาเข็มไมโครพาย ผ่าไม้สักทำเฟอร์นิเจอร์ แม้แต่งานฟาร์มปศุสัตว์ ต้นกำลังฉุดพัดลม EVAP เครื่องยนต์ที่ให้คุณไปสุดอย่างเต็มกำลัง แกร่ง ทนทาน พร้อมลุยงานตัวจริง ใหม่เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า ZT Plus